สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark ค่ะ ตื่นเช้าเข้าป่ามาหาเห็ดนอนดึกสิวขึ้นจ้ะ อันมื้อนี้มาหาเห็ดกับอันมาดามเห็ดสองคนจ้ะ อันจอยมาพอแล้วจ้ะ อันเห็ดเพิงหลังคาแดงว่าซั่นแม่มาดามเห็ดเพิ่นว่ามาดามเห็ดเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะก็จอยสิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ามาพอแล้วจ้ะ ดอกบักใหญ่นะโอ้ยปาดแล้วครับเนื้อมันแน่นแน่นประสันเธอแรกที่จอยได้เก็บเนาะจ้ะเนาะเพิ่งนะอุ้ยเห็ดพึ่งหลังคาแดงพะนะจ้ะโอ้ยอุ้ยเนี่ยจ้ะอู้แน่นคักจ้ะงามคักทิตุปุอยู่จ้าจ้ะไปหาต่อเนาะว่าสิได้อีกบ่มาดามแพนเฮ็ดจ้ะนอนเฮ็ดตูดปูดอยู่ข้างกันนั่นมึงแน่นี่จ้ามึงแน่นี่เฮ้ยจังสี่เจ้าอืมไปแล้วอุ้ย <laughs> เปลี่ยนกะกันจ้ะไปจ้าไปหาต่ออืมมาพอแล้วจ้ามาพอแล้วอุ้ยอุ้ยจ้ะอุ้ยอุ้ยคักแต่เด้จ้ะเอ้ยอุ้ยจ้ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เฮ้ยคักจ้ะคักคักเบิ่งพี่มาเบิ่งทางพี่จะเอาตะกร้าตั้งไว้พี่จ้ะโอ้ยฝนตกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะได้ยินบ่จ้ะพี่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 มึงเอาเอาหลบหลบหลบเห็นบ่นี่จ้ะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เกิดจ้าเกิดเกิดเกิดให้เก็บอยู่อุ้ยเอ้าฝนตกค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกคำหัวคนมาเก็บเห็ดจ้ะเนี่ยจ้ะดอกงามเลยจ้ะพี่โอ้ยเจ้าคือจังหยาบจังอันจกหยากอะอืมจ้ะมันบ่อืมโกนจ้ะดอกนี้โกนสลามีดอ่ะใครเนี่ยจ้ะอ่ะปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้จ้ะมึงดอกนี่อุ้ยเกือบเป็นเขียถือขาเราเราก็มาอุ้ยเนี่ยจ้ะงามขนาดดอกเห็ด โอ้ย ขาเหลืองจ้ะ อืมเสียดายเนี่ย จ้ะสำนีไปก่อน ปิดไว้ปิดไว้ปิดหุ่นไว้จ้ะ เอาเอาเอาเป็นเอียงค่ะนี่ อันนี้ก็แมนเด้อจ้ะเด้อ เอาเปื่อยจ้ะโอเคโอเคคุณจะดอกนึง ตั้งหัวโกอยู่ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำจ่อย เอาให้นี่จ้าเห็นบ่นี่คุณน่ะ อือสวยค่ะ จ้าไปต่อ อีกแล้วจ้า อุ้ย มีงัดเอามันก็เป็นดอกแฝดคือ เนี่ยจ้า สวยค่ะ ไปค่ะหาต้นพอจ้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตั้งหน่อยๆดอกน้อยๆสร้างจ้าหน่อยก็เอามันยังนี่ค่ะ มันเอียงไหมคะโอ้พี่จ้ะ เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง หือ นะจ้ะ ไปจ้าไปหาต่อ โอ้ยจ้ามึงเนี่ยนี่
เฮ็ดก็มีอยู่
โอ้ย
เฮ็ดกำลังขึ้นน่ะนะพี่จอย
แม่นเนาะ
กำลังนี่ ดอกน้อยดอกเล็ก
โอ้ย ดอกเล็กดอกใหญ่ก็โอ้ยแกะ
เล็กดอกน้อย
งัดยากยากเห็ดปลานี่ อุ้ยพ่อบ้าน อือ เนี่ยจ้ะ อือ ก็ไปก็ไปมาจ้ามา
ข่อยกำลังสิหอกเอิ้นเจ้าถอยยัง กำลังสิว่าเจ้า กำลังสิสัง สัง สังหารโหดหอก
สังหารโหดจ้า เฮ้ย
นั่นดอกนึง
ตาบดีคือเพิ่นเว้ย อุ้ย มันเสียงหักอยู่คือโอ้
เป็นโฟมละมั้ง ที่สิพ่อนมึงเหมือนใส่แว่นมาแล้วเนี่ยบ่เห็น
โอ้ย อัน อันนั้นค่ะ
นี่นะ กวางอืม
โอ้ยมันเน่าค่ะ
อืม
ไว้เอาไว้จ้ะ
คุณไปเอาสองดอก
มันเน่าแล้วเอาไว้จ้ะ อ้าว ดูจ้ะดอกนี่ แน่นอยู่จ้ะ เอา กล่องตำกิ่งใหม่หันกวักปัดหนึ่ง <laughs> จ้ะไป ดอกหนึ่งจ้ะ ข้าตะเบาโทรศัพท์กับปูกับยาอยู่จ้ะ วุ่นวายหายประหลาดแตกอยู่จ้ะมาดามเฮ็ดเพิ่นเอิ่นแล้วจ้ะไปทางบนจ้ะ จ้ามาพอดอกปักใหญ่หนึ่งมึงเนี่ยเลยจ้ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย ข้างในจ้ะ งามคักดอกบักใหญ่หนึ่ง หลุมเป็นบอยปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ งัดจนหูหลุดหูความจ้ะ มาเบิ่งดอกนี่จ้ะ อันปลานี่ก็มีห้อยคนมาเก็บแล้วล่ะจ้ะ อืมมึงไหนตุปุติด มึงไหนนี่จ้ะ อุ้ยดอกน้อยๆแน่ๆเต็มอยู่จ้ะ อืม นี่จ้าดอกนี่ ตั้ง อืม งามพอจ่ายตั้งให้ตูดปูดจ้ะ มึงแน่ปุ่นนะเฮ้ย โอ้ย ขาเพิ่นกับแม่งอันแม่งเจาะจังตัดนะจ้ะเนาะ ไปจ้ะมาบ่ท่านเจ้าปลาเพิ่นกินก่อนเจ้าของปลาเพิ่นกัดก่อน ปล่อยเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยดอกนี้ก็งามคัก ข้าตะเบาเลี้ยงอัน ปูกับหญ้าจ้ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่า บอกไปทั่ว <laughs> เขาปลาเฮ็ดต้องบอกเรื่องเฮ็ดจ้ะปัจจุบันนี้เศร้าเอาแล้ว มาเบิ่งจ้ะอุ้ย ดอกงามคักจ้ะ
อ๋อพี่จ๋อเจ้าผู้ขอดอกไงแท้
งามค่ะเลิศค่ะ <laughs> พากัน มานั่งบอกกับมาดาม เฮ็ดงานไปนำคิดฮอดอันมาดามเพิ่นอันนั้นไปนำมันหัว หัวเลาะกันอยู่จ้ะเอาเจ้าย่างขามเฮ็ดติยาย พี่เห็นบ่น่ะ
เอ้าข่อยบ่เห็นนั่นเห็นบ่
โอ้ยมาสั่งว่าตาดีก็เพิ่นทั้งเถีย <laughs> วิเอา อุ้ยตุบ โอ้ยหัวซักหัวขวมเอาเอา จ้ะ ตุปุติปิอุ้ยแน่นตะละ จ้าไปหา จ้ะ เนี่ยมาไอ้จูนพูนอุ้ยอุ้ย พุ่นน่ะจ้ะ เฮ้ยพุ่นน่ะจ้ะ งามบ่ แต่ว่าเห็ดปลานี่ออกสิ เจ้าของปลากะสิซอย หลอดซอยกินไปแน่จ้ะ ไปหาต่อค่ะมาจ้ะมาเบิ่งดอกนี่เบิ่งแน่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะอีกดอกหนึ่ง นี่หน่อยนี่หน่อย ย่างไปพอมองละดอกสองดอกนะจ้ะเนาะ บ่ อืมมาไงจ้ะ แมน อืม บ่ จ้ะ ดอกนี่หน่อยแน่ๆจ้ะ นี่หน่อยแน่ๆก็งัดเอา <laughs> เอาได้มาแล้วก็งัดเอาเพิ่น แข็งจ้ะ นี่จ้ะ ดอกปกใหญ่หนึ่ง อุ้ย <laughs> ปวดจ้ะ เปื่อยเมื่อละจ้ะดอกบักไงแต่ว่าเราเปื่อย อืม อืม อีจ่ายดอกหนึ่งพุ่นนะ คักจ้ะเป็นหยังทั้ง แมน ได้ดอกบักไงได้โอ้ ดอกบักไงได้หน่อยเดียว <laughs> เห็นแล้วบ่ บ่ <laughs> สามดอกจ้ะ อืมมึงแน่จ้ะ งัดเอางัดเอา จ้ะสองดอก อืมเบิ่งแน่จ้ะสวยค่ะไม่หยังค่ะนี่ อ๋อบ่แม่นหยังค่ะ เบิ่งแน่จ้ะสวย ไม่หยังค่ะ อันนี้ก็ดอกหน่อยเพิ่น งัดเอาคือเก่า <laughs> ทอนเดินอันดอกน้อยเพิ่นทอนนิ้วโป้นี่ก็งัดเอาพะนะ <laughs> ย่างผ่านไปวังหนึ่ง จะเสร็จแล้ววังหนึ่ง เห็นอยู่เนี่ย เกือบมันเหยียบเพิ่นหัวแตก เห็นแตะปลายดอกเพิ่น <laughs> นิดหน่อยซะละ ไปจ้าเปียวทางปุ่นจ้าเบิ่งนี่มึง วิ ปุ่นน่ะ อุ้ย เห็นบ่จ้าแม่มันนี่ อุ้ยปุ่นน่ะออกมาระวังพี่ออกมาพี่ อือหือ เกิดไปอยู่สุหมองคู่แก่หรอปะเจน เห็นบ่จ้า อันนี้อุ้ย จักสิเอาจังใด อุ้ย อุ้ย มันจะอีกอัน ก็นอนเบียดกันอยู่สามดอกอย่างนี้นะ อืม มันจ้ะ ปุ่นน่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่ปุ่น อีกสองดอกประมาณดอกหนึ่งจ้ะ อืม มันเนี่ย อือดอกหน่อย ดอกหน่อยป่ะนี่จ้ะ เหลียบไม่เห็นเพิ่น โอ้ย โอ้ย เอา ขึ้นยากมันจะดอกแตกดอกหัก ตายตายตาย งัดยากหลาย งัดจ้ะ นะ โอ้ย โอ้ย ดึงงัดยากอีหลีได้ นี่งัดซะเลยจ้ะ โอ้ย จ้าอู้ กำลังไปโอ้ยหักจ้ะ <laughs> ฮะ ไปไปจ้ะเสียดายงัดจนหัก